กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่อง Max Puttipong เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนั่งรถไฟกันเนาะเช่นเคยนะครับผมออกต่างจังหวัด แต่เพียงแค่ว่าวันนี้เนี่ย ผมอยู่บนขบวนรถ ธรรมดาที่ 233 นะครับผมต้นทาง กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุรินทร์นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะฮะ เป็นวันที่ขบวน 233 เนี่ยได้วิ่งทางร่องนะครับผมตั้งแต่ออกจากสถานี ดอนเมืองเลยนะครับผม จากที่ทุกคนเห็นคลิป ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่ามีการ เลี้ยวมาวิ่งทางร่องนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันว่าวันนี้ พิเศษยังไงนะครับผมถึงได้มาวิ่งทางร่องแทน ทางขึ้นนะครับผมนะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกว่าขบวนนี้เป็นขบวนรถไฟธรรมดาชั้น 3 พัดลมนะครับผม ไม่มีชั้น 2 พัดลมแล้วก็ไม่มีตู้นอนแอร์นะครับผม ก็ถือว่าวันนี้ดีหน่อยนะครับผมบรรยากาศแดดไม่ค่อยร้อนนะครับผมดูจากพื้นแล้วเนี่ยฝนก็น่าจะเพิ่งตกเสร็จไปหมาดๆเลยนะฮะ คลิปในวันนี้ที่ถ่ายได้นะครับผมเป็นวันที่ 28 กรกฎาคมนั่นเองนะครับผม 2567 เนาะซึ่งก็ตรงกับ วันพ่อนะครับผม วันเกิดของรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะครับผมในวันนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในชั้น 3 นะครับผมแน่นอนว่าก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับผม นั่งรถไฟกันไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทางอยุธยาหรือจะไปลงภาชีก็ได้นะครับหรือจะไปทางสระบุรีหรือปากช่อง หรือมวกเหล็กก็ 233 ก็รับจบนะครับผมแล้วก็ค่าโดยสารค่อนข้างถูกด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมขบวนรถวิ่งอยู่ในทางร่องนะครับผมก็ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับผม ก็เนื่องด้วยคงจะแบบ รอสัญญาณด้วยนะครับ กว่าจะมีการ อนุญาตให้วิ่งนะครับผมนะ ส่วนวันนี้ที่วิ่งเนี่ย มันก็ วิ่งทางร่องยาวเลยนะครับผมวิ่งทางร่องยาวๆส่วนขบวนรถไฟที่จะสวน นะครับผมที่จะเข้าทางอภิวัตรหรือเข้าหัวลำโพงเนี่ย ก็จะได้วิ่งทางขึ้นแทนนะครับผมสลับกันเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศตอนขบวนรถไฟสวนกัน ปกติแล้วเนี่ยเขาจะสวนกันทางขวามือเนี่ยครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นตอนสวนกันตอนท้ายมือนะครับผมซ้ายมือ ตอนนี้ขบวนรถไฟก็ โค้งนะครับผมเข้าทางโค้งลงจาก สถานีดอนเมืองนะฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็รางรุ่นใหม่เนี่ยทำให้เราไม่ได้ยินเสียงแบบ ล้อรถไฟกระทบนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีรอยต่อนะฮะ ก็จะวิ่งกันแบบ ดังวืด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 กันไปเลยนะครับผมจะไม่มีแบบตึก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  ตึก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 อีกแล้วนะครับผม ก็ รวมถึงทางคู่ที่เพิ่งสร้างในเจนหลังเนี่ยก็จะเป็นรางแบบ เชื่อมนะครับผมเชื่อมก็จะมีรอยต่อบ้างเป็นบางส่วนนะครับก็น้อย ทำให้เวลารถไฟวิ่งเนี่ย ผู้โดยสารมีความรำคาญน้อยลงนะครับผมก็คือมันจะไม่หนวกหูเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็จะวิ่งแบบเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้รถไฟเลี้ยวอีกแล้วนะครับผม ก็กำลังจะผ่านที่ เชียงรากนะครับผมสถานีรถไฟเชียงราก สถานีรถไฟเชียงรากเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวเช้านะครับผมเช้าสุดเนี่ยเวลารถไฟเที่ยวล่องนะฮะ ก็จะมาชะลอมารอทางกันที่เชียงรากเยอะนะครับผม ในระหว่างก่อนที่จะเข้ารังสิตนะครับ ในช่วงเช้านี้รถเยอะมากนะฮะรถเที่ยวร่องเนี่ย ตอนนี้ขบวนรถไฟก็ผ่านที่เชียงรากนะครับขบวน233เราไม่จอดที่เชียงรากนะฮะ แต่ไปจอดที่เชียงรากน้อยแทนนะครับ ในช่วงนี้ขบวนรถไฟก็ เอาวิ่งผ่านที่ทาง นวนครนะครับผม ทางนวนครเนาะ นวนครเสร็จก็จะไปทาง เชียงรากนะครับผม แต่ก่อนจะถึงนวนครนี่ ป้ายอยู่รถไฟม.ธรรมศาสตร์นะครับ ก็ นะครับอนาคตนะฮะ ถ้ามีรถไฟฟ้าสายสีแดงมาถึงนี่นะครับก็ ถือว่าเป็นเปิดโอกาสให้กับ ผู้โดยสารที่เดินทางมาทางพวกม.ธรรมศาสตร์เนี่ยเดินทางสะดวกมากขึ้นนะครับผมนะก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้รถไฟผ่านที่นวนครเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่จุดนี้เลยนวนคร ซึ่งถามว่าเป็นจุดโครงการรถไฟความเร็วสูงไหมก็เป็นนะครับผมก็มีการก่อสร้างกันอยู่ซ้ายมือสุดนะฮะ ส่วนรางที่เห็นทำเนี่ยก็จะเป็นของทางลงปูนด้วยนะครับผมก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับผม แล้วก็มีรถช่างเห็นไหมทุกคนรถช่างอย่างสวย ลวดลายสวยดีนะครับผมรถเกียร์หินก็ตามอัดหินก็ตามอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยจะจอดอยู่ทาง หนองประดุกค่อนข้างเยอะนะครับผมตอนนี้ทางหนองประดุกก็เปิดทางคู่ไปแล้วนะฮะก็ถือว่า ดีเลยนะครับขบวนรถพวกรถไฟพวกนี้เนี่ย ทางช่างเนี่ยก็จะไปทำจุดอื่นแทนนะครับ พอเสร็จโครงการนี้เดี๋ยวก็จะมีโครงการหน้าต่อๆไปก็ถือว่าดีนะผมว่าสนับสนุนเลย ตอนนี้นะขบวนรถไฟก็กำลังจะจอดที่ บางปะอินนะครับผมบางปะอิน ทางบางปะอินเนี่ยเราก็จะเห็นถนนนะครับผมเรียบทางรถไฟทางนู้นนะ ก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟกำลังจะจอดที่บางปะอินนะครับ แล้วก็เนี่ยทุกคนเห็นไกลๆไหมฮะ มีขบวนรถไฟนะครับผม234หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ ออกจากบางปะอินเราก็จะได้สวนกันแบบนี้เลยเราได้วิ่งทางร่องเขาได้วิ่งทางขึ้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ มาแล้วนะ GA ซะด้วยนะครับผมป้ายสีเขียวเป็นสุรินทร์นะครับผม234นะครับผม234ก็ เข้าจอดสวนกันพอดีเลยนะครับผมสถานีรถไฟบางปะอินนะครับ ก็แปลกตาดีนะครับผมนานๆทีเราจะได้มาวิ่งทางร่อง นะครับก็ ทางขึ้นเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นเพราะรถจักรไอน้ำด้วยหรือเปล่าแต่ด้วยช่วงเวลาเนาะ ช่วงเวลามันห่างกันอยู่เหมือนกันเนาะ ขบวนที่จะสวนต่อไปนี้เป็นขบวน202นะครับผมจากพิษณุโลก นะครับผมจากพิษณุโลกน่าจะล่าช้ามาด้วยนะครับ นี่ช่วงนี้เป็นช่วงต้อมงอนะครับผมทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ นะ อนาคตนี้ก็รอลุ้นกันว่าจะได้เข้าทางอยุธยา เมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็จะได้สร้างสถานีรถไฟอยุธยาหรือไม่ก็ลุ้นกันไปนะครับ แต่ สร้างทางผ่าน สร้างทางเนี่ยรถไฟแน่นอนนะครับผมแต่ก็จะอยู่ในแนวทางเดิมนะฮะ ขนานกับทางรถไฟเดิมนี่แหละไปเรื่อยๆนะครับผม ก็กำหนดการแล้วเสร็จของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยตอนนี้เลื่อนมาเป็นปี 72 ก็ไม่รู้จะแล้วเสร็จทันอีกหรือเปล่า รอลุ้นกันไปนะครับรอลุ้นกันไป ตอนนี้ ขบวนรถไฟเนี่ยก็ได้เข้าใกล้สถานีอยุธยาแล้วเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับรถไฟโค้งนะฮะ ผ่านตรงช่วงวัดกล้วยนะครับผม แล้วก็จะผ่านทางพวก ลอดใต้สะพานนะครับผมแล้วก็จะไปจอดที่สถานีนะครับ ขบวน233เนี่ยถ้านั่งจากบางซื่อมา อยุธยาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนี่14 บาทหรือ15 บาทนี่แหละ ซึ่งราคาถูกมากนะครับราคาถูกมาก ส่วนรอบเช้ากว่านี้ก็จะมีพวกขบวน201เนี่ย ที่ไปพิษณุโลกเนี่ยก็จอด อยุธยาเหมือนกันเรทราคาก็จะ เท่ากันนะครับผมถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ส่วนขากลับก็20 บาทเข้ากรุงเทพราคาอัตราพิเศษ ถือว่าโอเคนะครับผมจึงทำให้ทุกคนมานิยมมาเที่ยวที่อยุธยามากนะฮะ และช่วงวันนี้เนี่ยแดดไม่ออกเนี่ยก็ไม่ค่อยร้อนนะครับผมแต่ถ้ามาล่าร้อนเนี่ยช่วงเมษาเนี่ยแบบ จากประสบการณ์นะ คือผมจะไม่มาอีกเลยนะร้อนมากร้อนไม่ไหว ร้อนไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้ขบวนรถก็กำลังจะผ่านที่สะพานดำนะครับผมเพื่อที่จะจอด สถานีรถไฟ อยุธยานะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็น ขบวนรถจักรไอน้ำนะครับผมซึ่งวันนี้ น่าจะจอดอยู่แถวๆรางหนึ่งหรือเปล่าทางทิศเหนือนะฮะอันต้องรอดู นะครับผม นี่เรามาจอดกันในทางร่องนะครับผมอยุธยา สถานีรถไฟ อยุธยาแล้ว ก็ บรรยากาศคึกคักนะครับผมผู้โดยสารมาเที่ยวกันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะฮะ ก็ดีที่ว่าแดดไม่ค่อยร้อน เห็นว่าถ้าสร้างสถานี รถไฟความเร็วสูงอยุธยาด้วยก็คงจะ อนุรักษ์ทางสถานีเดิมไว้ด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอติดตามกันเนาะนั่นทุกคนเห็นไหมฮะไกลๆ หัวรถจักรไอน้ำนะครับผม ก็ไปจอดอยู่ทางในแล้วเนาะ ไปอยู่ทางรางหลีกแล้วแหละ นะครับผม ตอนนี้มาถึงแล้ว ก็จะรอทำขบวนกลับตอน 16:40 ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นะครับผมรถจักรไอน้ำ แปซิฟิกนะครับผม 850 แล้วก็ 824 นะครับ เขาก็ตั้งขบวนเรียบร้อย ก็มีตู้ JR ด้วยตู้ OTOP นะครับ แล้วก็มีชั้น 3 ด้วยนะครับ เที่ยวต่อไปก็เป็นเที่ยววันที่ 12 สิงหานะฮะ วันแม่แห่งชาตินั่นเอง เราผ่านวันพ่อไปแล้ว แล้วก็จะเจอวันแม่ 12 สิงหา ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางฉะเชิงเทรานะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไป 1 ปีจะมีวิ่ง 6 ครั้งนะครับผม รอติดตามที่เพจ PR การรถไฟไทยได้เลยนะฮะ